อันนี้แวบมาแบบเร็วๆนะคะ ก็คือตอนนี้คือเวลาแปดโมงนะคะ วันนี้เรามีแบบภารกิจไป ทำงานกันค่ะทุกคน แล้วก็เลยจะมาถ่ายคอนเทนต์ให้ดูกัน เพราะว่าสารภาพตรงเลยว่าเราไม่ค่อยได้ทำ YouTube เพราะว่าเราไม่มีเวลาตัดด้วยทุกคน เราเราถ่ายไว้เยอะมาก แล้วเราก็แบบว่า ดองไว้ เออ เราเลยคิดว่าแบบเนี้ย ช่วงนี้คือเราส่ง thesis แล้ว เราเรียนจบป.โทแล้ว เราเป็นฟรีแลนซ์แบบเต็มตัวแล้วเนาะ ก็เลยแบบว่าจะหาเวลามาทำ YouTube บ้างแล้วแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเหมือนแบบโฟกัสกับเพจเยอะ เราก็เลยไม่ค่อยลงคอนเทนต์ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบ เออ จะพยายามกลับมาทำ YouTube แบบเต็มตัวละ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพยายามแบบลงคอนเทนต์เยอะ ไม่อยากพูดคำนี้เลย เพราะว่าพูดบ่อยมาก ซึ่งแบบครั้งเนี้ยจะแบบจริงจังแล้วเว้ย เออ เพราะว่าเราอะยังไม่ได้ทำงานประจำเต็มตัวตอนนี้ก็คือเป็นฟรีแลนซ์เนอะ แล้วก็เอ่อมาอัปเดตชีวิตแล้วกัน คือตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำงานประจำแล้วเพิ่งเรียนจบใช่ป่ะ แล้วก็ โควิดมันยังไม่จบทุกคน เราก็เลยยังรู้สึกว่าโอเคเรายังแฮปปี้กับการเป็นฟรีแลนซ์อยู่เนอะ อย่างนั้นถือว่าวันนี้เป็น mini vlog เล็กๆแล้วกันเนอะ แบบว่าพาไปดูหนึ่งวันชีวิตฟรีแลนซ์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้ก็คือจะเป็นการออกกองเล็กๆ ถ้าสมมติใครอ่ะเคยดูคลิปที่ต้าไปรีวิวร้านเครื่องจักสานอุปกรณ์หวายอะไรเงี้ย เหมือนตอนรอบแล้วไปรีวิวให้เขาใช่ไหม แล้วเขาอ่ะก็ติดต่อมาว่ารอบนี้ให้ไปเป็นเหมือนแบบเป็นโมเดลให้ ซึ่งก็คือเหมือนทางร้านอ่ะจะออกพวก product ที่มันเป็นดูแบบแฟชั่นมากขึ้น มีกระเป๋า มีอะไรอย่างนี้ ซึ่งเขาก็จะเหมือนเช่าเป็นสถานที่เอาไว้ถ่ายทำ จะเป็นเหมือนแบบเป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็คือจะเป็นลุคแบบเบาๆ เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าเขาถ่ายแบบเหมือนถ่ายเล่นอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยแบบว่าไม่ได้ทำอะไรจริงจัง แต่งหน้าแบบเบาๆ เบาๆพอ แล้วก็หนีบผมแบบตรงๆง่ายๆเนาะ ไม่มีอะไรมาก มาอัปเดตก่อนไปถ่าย งั้นเดี๋ยวตั้งนัดโค้ชประมาณสิบโมงเว้ย ซึ่งจากบ้านอะขับรถไปที่สตูถ่ายประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่า เดี๋ยวจะสาย เจอกัน จะเข้าไปถ่ายข้างในนี่ก็แบบเตรียมของมา เพราะว่าน่าจะน่าจะแบบเปลี่ยนชุดหนึ่งเนาะ คืออันนี้เราใส่เป็นแบบสีขาวใช่ปะ อยากให้มันแบบว่าเครื่องสานแบบพร็อพมันดูเด่นไว้ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นชุดหนึ่ง แล้วก็เตรียมรองเท้ามาด้วยเผื่อเปลี่ยน แล้วก็จะมีแบบพวกพร็อพพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ย สตูปะปะ
วันนี้มาถ่ายอะไร
มันเป็นเหมือนแบบว่าคอลเลกชันใหม่ของเขา ถ้าสมมติว่าใครจำร้านเครื่องสานรอบที่แล้วที่เราไปรีวิวได้จ้ะ เขาก็คือเป็นร้านเดียวกัน แล้วเขาเรียกต้าเป็นแบบเว้ย กระเป๋าเป็นเครื่องสานรุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ยที่มันแบบต้องมีโมเดลไปถือนึกออกปะ ก็เลยได้มาถ่ายวันนี้ เติมหน้าแล้วหนึ่ง เพราะว่าง่วง เลยเติมหน้า ดีไหม ขอแบบนิดนึงพอ เข้าได้นะคะ อยากได้มานาน
A few minutes later.
ตอนนี้ก็คือเราแบบว่ารอถ่าย คือโต๊ะนางแบบอะยังว่างอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงแบบถ่าย product ไปก่อนเขาบอกว่าวันนี้จะมีทั้งของใช้ในบ้าน แล้วก็มีแบบ พร็อพเป็นแฟชั่นด้วยเนาะ
อืมเช่น
แล้วก็แบบถาดรองต่างๆน่ารักดีนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
หนังสือพิมพ์เกาหลีแล้วหนึ่ง
นี่
เจอ
นี่เรามาถ่าย
เจอผู้ชายใน ในหนังสือพิมพ์ด้วย
นี่เราถ่ายที่ไหน
มันเป็นคาเฟ่ชื่อว่าจันเดอะคาเฟ่ แต่แต่ไม่ได้สปอน
อืม
แต่สวยแต่สวยอยู่ ตอนนี้เราย้าย location เพราะว่าเราอะถ่ายแบบ prop ในร้านกาแฟเสร็จแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีเป็นพวกเซตปิกนิกที่มันก็ต้องใช้แบบอะไปนั่งให้มันดูแบบ nice ดูน่ารัก โอ้ยสีผมสวย แสดง มันในลุคแบบ boy ๆ
Ryan Little. <laughs>
Maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home.
มาพักแบบในห้องแอร์แหละ เพราะว่ามาแบบจับเซต product ไปถ่าย จะบอกว่าของเยอะมาก คอลเลคชันใหม่ก็คือเยอะมากพวกเธอ ชิง มาแล้วลูกสาววินเทจ ร้านเขาแบบโซนเยอะมากแล้วก็ใหญ่มาก นี่นะ แต่จริงรู้สึกว่าแบบชิลมากเพราะว่าเราอะเคยทำงานกับกองนี้มาแล้ว แล้วก็แบบว่า พี่เจ้าของร้านหวายต้าก็รู้จักหมายถึงว่าเคยเจอเขารอบที่แล้ว แล้วแบบช่างภาพพี่อะไรเงี้ยก็คือ ชิลคิดซะว่ามาเที่ยว
เป็นไงบ้างครับ
ยังมีแรงเหลืออยู่ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆแล้ว เพราะว่าฉันน่าเหนื่อยไหม
ยัง
แสดงว่ายังรอดอยู่ แต่ว่าเริ่มแบบ หิวข้าวเอว ไปต่อค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ เป็นเซ็ตปิกนิก แล้วก็เป็นกระเป๋าแบบว่า ใครเป็นสายแบบท่องเที่ยวสายคาเฟ่สายปิกนิกก็ต้องซื้อแบบเนี้ย
อืม อันนี้น่ารัก
ก็คือน่ารัก น่ารักเนาะเขาขอชุดปะ
น่ารักมาก
อยากได้
Dancing till my legs go numb. Till I
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณเกือบบ่ายสองแล้วก็คือต้าถ่ายงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้แวะไปทานข้าวข้างในร้านมาแล้วนั่นก็คือแบบใจดีมากเจ้าของร้านเขาก็เลี้ยงข้าวเนาะหมายถึงเจ้าของร้านที่จ้างที่เป็นลูกค้าเนาะแล้วก็เออวันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะก็โชคดีที่มันเป็นกองเล็กเออก็สนุกนะแต่ว่าแบบ ไม่ได้เหนื่อยมากชิลๆเลยวันนี้กองวันนี้กองน่ารักมากคือแบบ ปลื้มส่วนรูปภาพเนี่ยก็เขาก็จะเหมือนเอาไปขึ้นในสื่อที่เป็นเพจของเขาแล้วก็แบบมีใน ไอ จี ร้าน แล้วก็มีในเว็บไซต์เดี๋ยวยังไงฝากติดตามคุณตาต้ากลายเป็นพรีเซนเตอร์ร้านเขาไปแล้วตลกมากยังไง ฝากติดตามด้วยนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย